ฮัลโหล ฮัลโหล เขียวหวานชาแนล ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
มันต้องพ่อให้ตาต้าเด้ มันต้องพ่อให้ตาต้าเด้
ได้ครับ
ทุกคน
แล้วจังไหนดิผมต้องพอกเบิร์ตโตแล้วผมต้องมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลง
บักขามตัวแถมเด้อแต่บอกเลยว่าจึงมากส่วนผสมคือแน่นสุดอัดแน่นจนบ่สามารถใส่หยังเข้าไปอีกได้แล้ว
เขามาขามเนาะ อ๋อ
แมนครับอันแน่นปันมือบังไฟพี่น้องครับ
พี่ตาต้าทำไมเท่จังครับบอก
อุ้ยผู้ใดเลย
ขอกดตะกร้ารัวๆค่ะกดตะกร้ารัวๆมา290หนูขออีก10ตะกร้า20ตะกร้าอะ
ขอได้อีหลีวะ130,000 เหรอ
20 ตะกร้ามา
มา20 ตะกร้าครับผม
20 ตะกร้าให้ 2คนนี้ถอดเสื้อ20ตะกร้า2คนนี้ถอดเสื้อมา2คนนี้ถอดเสื้อมา
มาเลยครับ20ตะกร้า2คนนี้ถอดเสื้อ100ตะกร้า2คนนี้
แกค่ะ
ถอดส่ง
<laughs>
100ตะกร้า2คนนี้ถอดส่ง
เว้าเองเด้อตาเว้าเองเด้อ
ถึงจะถอดก็ถอดไม่หมดหรอก
ถอดเหลือแค่ไหน
ก็เหลือไว้แค่ ก็อาจจะมีส่งในอยู่
ส่งใน
ส่งใน มาเลยครับโอ้ยคนคือหัวหลายแต่ว่าคนเบิ่งหลายหลายดิ
ถอดเสื้อแล้วเต้นนะ
แสดงว่าไปคักดินี่ไปคักอยู่ดิ
ถอดเสื้อแล้วเต้นนะ
ถอดเสื้อเฉยๆไม่เต้นหรอกค่ะนี่น้องเขาว่าถอดเสื้อเฉยๆไม่ต้องเต้นหรอกค่ะพี่มันน่าอายค่ะ
เขาว่ามีดอกว่าไปเลย
ไหน บ่มี
นี่เด็กเขาพิมพ์อยู่นี่ อยากให้พี่ต้าอาบน้ำสระผมกลับบ้านค่ะนี่ครับ
อาบน้ำสระผมกับ
อาบน้ำสระผมกลับบ้าน
เก่งหลาย
สงสารพี่ต้ามากเลยค่ะ
โอ
บ่มีครับบ่มีครับ
้บ่มีคอมเมนต์นี่
เนี่ยอยากดูรอดูรอดูเห็นไหมรอดู
บ่มีคอมเมนต์นี่ อีกแค่ 40,000 หัวใจค่ะ 40,000 หัวใจจะถึง 200,000
40,000 หัวใจครับ
ยังไงมันกดได้เรื่อยๆเตียนหัวใจเนี่ย
คอยมักต่อไอเสี่ยงครับบอก
แม่น
นิ้วขาดได้ไหมเนาะผู้ใดกด
40,000 หัวใจถึง 200,000 ค่ะ
ให้นิ้วมันกุ่นหัน
อีก20 ตะกร้าได้ถอดเสียเลยพี่น้อง
มีแต่พวกโรคจิตมาเบิ่งอยู่นี่
20 ตะกร้าได้ถอดเสียเลย290 บาทกดแม่พี่น้องกดแม่เฮ็ดแม่กดสร้างแม่ กดสร้างแม่ทั้งนี่เดทั้งฟ้าฟ้านี่เดทั้งน้องฟ้านี่เด
ทางฝั่งของบักเสี่ยงนี่เงียบกิ๊บ
เอาว่า290 บาทได้ตัวนี้แถมไปฟรีๆเนี่ย
แม่นครับ
แถม
มัก
ได้
ไปฟรีๆได้ทุกคน
เขาบอกมักไอเสี่ยงให้จังไหนมักไอเสี่ยงนี่
แถมไปฟรีๆเลยนะคะแถมไปฟรีๆเลย
นี่ มื้อนี้ไอเสี่ยงเราแถมให้
แถมให้ครับ
แมน ผู้ใดเบิ้งซับเปลือแล้วแน่
ผู้ใดเบิ่งสับเปลือแล้วแน่
มีบอ
แล้วตนฉันบอ
ไอ
หนาวบอ
ตาโดนนำแน่
ตาต้าหนาวบอ
หนาว
<laughs> หนาวคือกันนี่เปียกเปียกคือกัน
นี่ นี่ครับพี่น้องครับเอาในเด้อเอาในเด้อพี่น้องเอาแน่เอาแน่สองปรุงนี่เป็นของท่าน290ตอนนี้เหลืออีกจักตะกร้าหุ้ย
ไปพูดเลยเพิ่นไปอยู่หนาว
มี คุณทีดอทดอทดอทเพิ่มเข้า1ตะกร้าแล้วมาอีกแล้วมาอีกมาอีกแล้ว
มีคนกดตะกร้าไหม
มีคนตะกร้าอยู่ไหมมีอยู่290พี่น้องมันบ่ได้แพงซื้อเหล่าหงกลมนึง
โอ้
อีก ยายสูบกันบ่ได้หอดซ่องได้เครื่องซ่อง290นะ
ผู้ใดกดแล้วเนี่ยเอาพิมพ์มาว่ากดแล้วค่ะ
กดแล้วค่ะกด
ซื้อแล้วค่ะซื้อแล้วค่ะพิมพ์มากระดูแสดงตัวกระดู
พี่ไม้นะครับกดแล้วค่ะ
พี่มา ซื้อแล้วค่ะกดแล้วค่ะตัวก็ได้
200,000 ใจแล้วเขาบอก
สายเบิงผู้ใดกดแล้วผู้ใดซื้อแล้วว่ามาดูผู้ใดซื้อแล้วว่ามาดูผู้ใดสิเป็นคนที่แบบว่า
200,000 บาท 200,000 นึง
กดแล้วจ้าเนี่ยกดแล้วจ้า
โอ๊ยฉันภูมิใจมากเลยฉันเข้ามาดูไลฟ์นี้แล้วฉันซื้อของเขาด้วยเนี่ยเอา
เนี่ยกดแล้วกดแล้ว
มีผู้ใดว่ามีผู้ใดกดเอาแล้วแน่ผู้ใดซื้อแล้วแน่
ถ้าถึง 100ไอ้ตาเลยถอดส่งแล้วเต้นใส่แต่สลิปใส่
กดแล้วค่ะกดแล้วค่ะกดแล้วค่ะนั่นมีนเห็ดจังไหนวะโอ้เขาต้องปีนกล้องเอาแล้วล่ะ
เดี๋ยวเต้น
เขาต้องปีนกล้องเอา
กดแล้วค่ะกดแล้วค่ะ
อ่ะบัตตานี่สองคนนี่ถอดเสีย
เขาอยากให้เจ้าถอดส่งนั่นนี่เขากดเอากดเอา
พร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
ไม่พร้อม
ได้กี่ตะกร้า <laughs> ได้กี่ตะกร้า
ไม่พร้อม
ทางพี่ได้บอ ทางพี่ได้บอ 200,000 แล้วค่ะ
ทางนี้ได้บอทางนี้ได้บอ
200,000แล้วค่ะอุ้ยจะเป็นทวงสัญญาดอกบัดทวงตะกร้าบัดบ่ให้
นี่มาแล้วดอทดอทดอทสองกำลังซื้อ
อ่ะมา
เออ
เสร็จละ
มายังไม่ถึงยังไม่ถึงครับผม
กดซื้อเรียบร้อยจ้าละจ้าพร้อมแล้วจ้าเท่าไหร่ได้เท่าไหร่แล้วเบิ่งด้วยตะกร้าเท่าไหร่แล้วคนนั่นน่ะกดมันยากมันนั่นจะบอกกดเอามือจิ้มซื่อๆจิ้มแล้วก็ออกก็ได้ตัว จิ้มกดจิ้มโอ้กดจิ้มต้องซื้อก่อน
จ่ายเงินพร้อม
เอา จดกดเงินแล้วซื้อแล้วค่ะ
มีส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
ไปมีปลายทางนะครับ
ซื้อแล้วค่ะ
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะกดในตะกร้าได้เลยทุกคนค่ะ290
มีปลายทาง
บาทเท่านั้นนะคะมือนี้ขมิ้นไพรสดนี่บอกเลยว่าเปิดให้แน่เพื่อน นี่
มาเลยครับพี่น้อง
เนื้อมันเป็นแบบนี้พี่น้องเนื้อมันเป็นแบบนี้
นี่ครับ เฮ้ยดีนะดีนะ
เด้อ เนื้อมันเป็นแบบนี้อ่ะค่ะเดี๋ยวเบิ้งอีกรอบนึงเด้อ
นี่
เนื้อดีมากหอมมากเลยนะ
นี่
เนื้อดีเนื้อดี
นี่เนื้อมันสิเป็นแบบนี้นะคะ
กดเลยครับผม
คัดไปเรื่อยๆแตกตัวเป็นน้ำนมค่ะแตกตัวเป็นน้ำนมแบบนี้หอมมากนี่
ดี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  ดีดีดี นมก็เป็นนมวัวแดงครับนมเนื้อดีเลยครับนมแบบนมดี
คัดไปเรื่อยๆแตกตัวเป็นน้ำนมแบบนี้ค่ะ
ครับ
นี่เห็นบอ
สุดยอดเลยอ่ะพี่ย่า
กดถอดเลยพร้อมเบิงแล้วเด้
ไส้ เนี่ยถ้าเราขัดไปเรื่อยเนี่ย
กด เลยครับผมเดี๋ยวกดเดี๋ยวเขาจะสอนให้ดู
พวกโรคจิต พวกวิตฐาน
ถอดเลยถอดเลยเอาลองเบิ่งกันดู ถอดเลยถอดเลย
ให้กันนี่คุณอยู่กำลังซื้อสินค้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กดในตะกร้าได้เลยค่ะ290แล้วทุกคนเด้อมือนี่1แถม1 ค่ะ
แค่เอานิ้วจิ้มตะกร้าแล้วก็จ่ายเงินมา290เปิดคนไปเลยโอ้ไม่จะมาเนี่ยไม่อีกเรื่อยๆไม่อีกเรื่อยๆไม่อีกเรื่อยๆไม่อีกเรื่อย
ใครอยากเบิง
มาผู้ใด
ๆเอาอีกเอาอีก
ไอ้ต้า
ซื้อเอามาอีก
มาแล้วเว้ยเอากูเริ่มถอดแล้วนะกูเริ่มถอดแล้วหนึ่งกระดิ่งแล้ว
มาเบิ่งกระดูมันเป็นจังใด เอาแม่มีคนกดซื้ออีกบ่
เอาดิวะ พวกมึงต้องเอาสักหน่อยอ่ะ กูทำถึงขนาดนี้แล้วพวกมึงต้องเกรงใจกันบ้างละ พวกมึงเข้าใจว่าเอาลูกเพิ่นมาเปียกน้ำขนาดเนี่ยพวกมึงต้องเกรงใจแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยชอบมากเลยครับโอ้โหขอบพระคุณครับผมชอบอะไรครับเนี่ย
รีวิว
อะไร
รีวิวครับโคตรของแท้ครับมาเลย
มา
ของจริงครับ
โอ้บ่ได้อยากได้ของขวัญอยากได้คนตะกร้า
ส่งมายังของขวัญ
มึงจองมาอย่างหมวกกับหนวดนั่นน่ะ กูจะเอาของขวัญเลยกูจะเอาตะกร้ามึงจิ้มตะกร้าดิ โอ้ย จะเมนบ่จากทางนี้ก็ได้อ่ะทางนี้ก็กดแต่หัว เอาจังไหนนี่
ไปพี่น้องอ่ะไปถอดเลยเฮาลงมากอย่างเดียวจังหวะเนี่ยเขาเจ้าอยากเห็นเนื้อสครับ
เห็นเนื้อสครับแล้วเหรอ
อยากเห็นเนื้อสครับ
เดี๋ยวมาร์กไว้เดี๋ยวมาร์กไว้
ถอดเลยไหมอ่ะ
สภาพก็ยังมอไซค์ลมเลยนะ
แป้งถอดออกเลย
ลมทางหินแห่ ลมทางดินแดง อะโล
ปวดหัว
อะโลเอิ้นรถลงมาให้ไอ้เนี่ย
เบอร์อะไรนะที่นี่รถโรงพยาบาล มันมีแห้งบ่อย
สูดเข้ามา
บ่ อันเดี๋ยวเอากล้องไปก็ได้มันนะ
เอานี่ดี
เอานั่น เออ
เออ คนสิลงน้ำเด้
มาที่นี่ลงน้ำบาดนี่ โอ้ย จะแม่นลงทุนคัก
เอาลงทุนบาดนี้ มา เดี๋ยวเขาพอกให้
สิเฮ็ดหยังก่อน
ลงไปได้หั่น เออ
ผมต้องเฮ็ดจังไดต่อ ในเมื่อผมลงแหละ
ให้อาโล่พอกให้
มา อาโล่
เอาตั้ง เดี๋ยวเอาตั้งเข้าไปให้นาง
ขอบพระคุณครับ โอ้ จะเป็นใจดีเนาะ
เออ นางในหั่น
โอ้ ขอบพระคุณเด้อครับ ซัพพอร์ตทุกอย่างเอาโลด
เออ
ดีใจหลายครับพี่น้อง
เจ้าคือที่หนึ่งเดี๋ยวนี้นะ
อีหลีบ่น้อง
พระเอก
กูคือบ่อยากได้ตำแหน่งที่เลย
อ่ะ บัดนี้สิพอกบักขามเด้อพี่น้องเด้อ บักขามนี่เป็นโตที่เฮาให้พี่น้องไปแบบฟรีๆ เป็นโตที่เฮาให้พี่น้องไปแบบฟรีๆเลยนะคะ
ครับ
เริ่มจากไสก่อนดี
ถ้าเป็นจากขนาดนี้บ่ต้องเกรงใจกันแล้วน้อง เริ่มจากไสก็เริ่มเลยดีกว่า หน้าผากก็ยังได้น้องตอนนี้
เอาถอดเสื้อให้อ้ายแม่
เออ ถอดเบิดเลยบ่ครับ
ย่านบ่ล่ะ
บ่ มา
บังไว้ก่อน
บังไว้เบิดเลยเนี่ย มันบ่เห็นเนี่ย เอานั่นมันบ่เห็น ต้วย ต้วย ต้วยไว้ ปิดไว้เบิดเลยนี่
บ่เคยเห็นความสามัคคีของคู่นี้จักเทื่อ จนมื้อนี้แหละ เอานี่ เอานี่เอาไป เอานี่เอาไป พี่น้องครับ มันดีอีหลี มันนุ่มอีหลี มาเพิ่มอีกแล้วนะ สี่ตะกร้าบางหนึ่งนะ
กดตะกร้าเลยค่ะพี่น้อง กดตะกร้าได้แล้ว